ถนนโคตรดี อากาศโคตรแจ๋ว ที่สำคัญช้างเผือกอย่างสวย
Boxes, boxes, I cannot fit in the boxes. Stop it, stop it.
ไปดูกันกรุงเทพอะไร
กรุงเทพเลย
เชียงคานไปจ้าไป สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาอีกครั้งนะฮะกับรายการ MotorGo นะครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวจังหวัดเลย วันนี้นะครับผมพาเจ้ารถ Multistrada คู่ใจของผมนะฮะคันใหม่นะครับ มาออกทริป มาเปิดตัวกัน เออ และก็ที่สำคัญนะฮะทนเสียงเรียกร้องจากแฟนๆไม่ไหวนะฮะ พี่มอสของเรามาแล้วบรรลัยยนต์
สวัสดีครับสาวกชาว biker ชาวสองล้อ ชาวฮาร์เลย์
ทริปนี้นะฮะ
คลิปคลิปคลิปนี้ไม่คลิปนี้ไม่อะไรแล้ว
เราจะบรรลัยยนต์อีกไหม จะบรรลัยอีกไหม เออ คือที่ผ่านมาเนี่ยผมไปกาฬสินธุ์มาใช่ไหมและ เอฟ ซี คอมเมนต์มาผมไม่มีพี่มอสอะเหงาจังเลย
รถพังตอนนี้ไม่พังแล้วตอนนี้ซ่อมมาหมดแล้ว
รถพัง มามาหมดแล้ว มากับเจ้าจีเอส
พร้อม
ที่แต่ง Touratech ทั้งคัน อ่า จริงๆ ไม่ใช่ไม่ใช่รุ่น บี เอ็ม แล้วนะ นั่นคือรุ่น Touratech by BMW ใช่ไหม
ใช่เพราะถอดกล่อง บี เอ็ม ออกเกือบทุกชิ้นเลย
เออ
ถอดยันสปริง ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น แล้วเราจะไปถึงเลยไหม
ไม่เกิดดิ อย่าเกิดเลย
อ้าว
เดี๋ยวทริปนี้เราจะไปกันทั้งหมด สี่ วัน สาม คืนนะครับ ซึ่งเราจะเดินทางจากกรุงเทพเข้าไปสู่จังหวัดเลยก็คือเชียงคานนั่นแหละ คือตามคอนเซปต์เราก็คือไปเส้นทาง
เราจะไปในทางที่เขาไม่ไปกัน
อ่าไปทางรอง แล้วมันก็ไม่รู้แหละว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่แต่หวังว่าจะได้เจอเส้นทางที่มันสวยๆดีๆ
ใช่ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้เสพบรรยากาศไปพร้อมกับเรา
ใช่ พิเศษอีกอย่างหนึ่ง ทุกทริปนะครับ ผมจะพูดอยู่คนเดียว แต่ทริปนี้
คลิปนี้
มีเขาแล้วครับ
คลิปนี้
มีเขาแล้วครับ จะได้เห็นเลยเวลาการพูดการสนทนากันนะครับ เขาจะอยู่ในบทสนทนากันทุกช็อตแล้วนะครับ สนุกแน่ครับทริปนี้ไป แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันครับผมกรุงเทพเลย
เชียงคาน
<laughs> ไปไปดูกันกรุงเทพอะไร
นี่อ่ะ กรุงเทพเลย
เชียงคานไปจ้าไป
Boxes, boxes, I cannot fit in the boxes. Stop it, stop it. Quitting was never an option. Exhausted, exhausted. This passion is never exhausted. And you cannot stop me. Nah, you cannot stop me.
โอ้จะขับยังไงเนี่ย <laughs> แค่นี้ก็ฝ้าขึ้นเต็มแว่นหมดแล้ว อยากหล่อต้องทรมาน
เฮ้ยพี่ฮาร์เลย์ข้างหน้าวะเนี่ย ฮาร์เลย์ฮาร์เลย์ฮะ ใช่หรอใช่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ ไปทักทายพี่เขาหน่อย
ระวังรถข้างหน้า เดี๋ยวดูพี่ว่า
ไปไหนอะพี่
เน่เน่ ไอ้เน่ ก็มึงอะไรของมึงวะ อยากรู้ว่ามันจะฝนฝนมันจะตกไปถึงตอนไหน แต่ข้างหน้ายังครึ้มอยู่เลยอ่ะ
ตอนนี้เปียกไปทั้งหัวเลย ต้องปรับโหมดเลน
เฮ้ยผมไม่มีโหมดเลนว่ะ
มีโหมด Enduro ป่ะ
เอาทำไมดูโลก พี่รู้ป่ะที่จังหวัดเลยอ่ะแม่งน้ำท่วมด้วยนะก่อนที่เราจะมาเนี่ยเมื่อวานอ่ะ
อ้าวแล้วเราไปกันอย่างนี้ไม่โดนน้ำท่วมเหรอ
ก็ลุ้นเอาเพราะว่ามันมีข่าวว่ามันมีพายุเข้าไง เมื่อวานก่อนเองอ่ะแล้วแบบว่าเราจองที่พักเราแผนไว้หมดเรียบร้อยแล้วไงก็ลุ้นเอาว่าน้ำจะท่วมไหม
Tired of nine to fives, just make enough to survive. Only living on the weekends. You really thinking that's why I'm alive? Busting out the scenes, time to live my dreams, do the things deep inside of me. This life, it continues with fighting me, but I don't have quitting inside of me. And I do not care if you notice me.
นี่ชูสองนิ้วด้วยชูสองนิ้วด้วย
จะชูนิ้วเดียว
<laughs> นิ้วอะไร นิ้วกลาง <laughs> โอเคพี่ไป
โอ้โห เสื้อแม่ง
ทำไมอ่ะ
ประสิทธิภาพดีจริงๆกันได้ดีจริง
คือ กันน้ำ
กันน้ำออก
<laughs> เฮ้ยผมแม่งเริ่มชุบแล้วว่ะ เริ่มชุบทางขวาทางขวาแล้ว
ชุ่มทั้งตัวเลยเนี่ย
เราเราหยุดยังไงยังไงแบบว่ามันก็ไม่หยุดตกให้อะต้องขับไปเรื่อยๆ เพราะเราคือ MotorGo <laughs> ดูดิดูดูหมอกดิขวามืออะพี่ โอ้โห เย็นเดต้อนรับสู่อุทยานธรณีเพชรบูรณ์ โอ้สวยอะข้างหน้า เฮ้ย โอ้โห อย่างนี้เลยแล้วพี่
เป็นตัวอย่างที่ไม่ควรทำ อย่างยิ่ง โหดูสภาพรถ
เออ ดูดิ
ยับ <laughs> เอนดูโร
เดี๋ยวออกซ้ายออกซ้าย อันนี้ขุนผาเมืองอะ เนี่ย ไหนวะปั๊มปตทเนี่ย
ความจำเป็นสั่งไป ทั้งที่ใจอาย พี่จะไปร้องคาราโอเกะสาวลาว ไปเป็นเพื่อนหน่อยนะ
ได้ปะ โยดิ โอ้จอดสองสามรอบโกโปรเขาบรรลัยอีกแล้วเนี่ย
หน้าฝนทำไมใส่หมวกอันนี้มันก็เปียกหมดดิ
เละเลย
มันตีรุ่นใหม่เว้ย ไหนลองลองนั่งหน่อยดิ
มาเด้เด้ เป็นไงเป็นไงดี ฝั่งนู้นฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น อันนี้มันดูใหญ่กว่าเนอะ
กว่าเยอะเลย
อันนี้มันสามสิบลิตรไง
อ๋อ
A few moments later.
พี่หนูมีอะไรจะบอก คือบ้านพักที่เรานอนรวมกันอ่ะ มันจะนอนได้แค่สองคนนะพี่ ต้องมีคนหนึ่งนอนแยก
พี่บอกให้ไปไอ้นี่จองจองแล้วนอนด้วยกันไม่ใช่หรอพี่บอกเราตั้งแต่เนิ่นๆแล้วนะ
พี่โอเพิ่ง confirm ไง
เอางี้งั้นกติกาใครถึงก่อนได้เลือกห้องก่อน โอเคเปล่า
ใครถึงที่หลังต้องนอนแยกนะพี่
ขับคันสุดท้าย
ไม่ ถึงที่หลังนอนแยกนะพี่มอส
เออไปนอนแยกก็ได้
เออเลยเดี๋ยว
เออ
พี่รู้หรือยังว่านอนตรงไหน
สละเอ้ ยเอ้ย
ซอยซอยที่มันมีติดกับวัดนั่นแหละ แต่ว่ามันสวยนะ มันเปิดมานานที่สุดในนั้นแล้ว แต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าบ้านไม้เก่าๆหน่อย
สรุปมันดีหรือไม่ดีเปิดนะ
ก็นานสุดแล้วอะ พี่ต้องขับให้เข้าคันที่สองนะ เข้าใจไหมพี่
อันนี้เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปยังจังหวัดเลยแล้วก็จะขึ้นไปถนนลอยฟ้าโดยนำทางโดยพี่อู่ จังหวัดเลยลมเก่าเอ้าไฟแดงอีกแล้ว โอ้ทุ่งทุ่งนาโคตรเขียวเลยอ่ะ สวยมากโอ้โหดูดิสวยมากเลยอ่ะ เออ จะมีความหมาย เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย <laughs> โอ้ซ้ายขวาโคตรสวยเลย เพื่อนๆที่จะมาตรงนี้นะครับ ก็มาเส้น สองสองหนึ่งหก แล้วก็มาที่เออเดี๋ยวเราจะจะทะลุออกไป สองศูนย์หนึ่งหก อ่าหรือว่า search ว่าถนนลอยฟ้าวังสะพุงก็ได้นะครับ ถนนโคตรดี อากาศโคตรแจ๋ว ที่สำคัญช้างเผือกอย่างสวย
Don't you think you're better off where the neighbors don't stare? Maybe you're
โอ้โห เอนดูโร เอนดูโร
for the movie screens, living in make-believe, hoping your wishes get granted. I know you're never giving up unless it's real.
เดี๋ยวเซ็ตผมก่อนนะนึง
แป๊บนึงนะผม
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ถนนลอยฟ้าเมืองเลยนะครับ หรือเขาเรียกกันว่าอะไรนะ
เลยวังใส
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 มี S ด้วย
ใช่ มี S ต้องมี S ค่อยเท่
เลยวังใส
<laughs> ถูกต้อง
เลยวังใส
จริงๆอ่ะเราออกมาจากกาฬสินธุ์ตั้งแต่เจ็ดโมง
นี่มาจากกาฬสินธุ์
ต่อให้ก่อนคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวเขาก็คงถึงพอๆกันเต็มที่ก็ช้ากว่าหนึ่งชั่วโมง ปรากฏว่าเราถึงจุดนัดพบเอ่อ ลมสัก
สิบโมง
สิบโมงครึ่ง
ความจำเป็นสั่งไปทำ
แกงนี้ถึง
บ่ายโมง
บ่ายโมงครึ่ง
ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมเราถึงมาช้า
สามกิโลจอดที่
จริงๆถ้าหน้าหนาวก็อาจจะแบบขับได้สบายกว่านี้หน่อย
เย็นเย็นเย็น
แต่ว่าถ้ามาหน้าฝนคุณก็จะได้เจออย่างเงี้ย
เขียวเขียว
เขียวหมดเลย ถ้ามาหน้าหนาวก็จะได้บรรยากาศแบบรวงข้าว จากเขียวเป็นทอง ถ้าหน้าแล้งก็คงได้ดูเขาขุดมันนะ
แล้วจากจากที่มาทางก็จะค่อนข้างมีโค้งค่อนข้างเยอะสำหรับใครที่แบบชอบโค้ง ก็เหมาะที่จะมาแต่ว่าก็ทางก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อนิดนึง
ไม่ได้นิดนึงไงอย่างเยอะเลยทั้งทางเลย
ทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่
เป็นเป็นทางประมาณว่าซ่อมทางซ่อมมากกว่าที่จะเป็นหลุมนะ เป็นซ่อมแบบว่าพอให้แบบโค้งแบบหงุดหงิด
แต่
หงุดหงิดสายตา
แต่เวลาถึงจุด
ตรงเนี้ย
จุดชมวิวอ่าถึงจุดสูงสุดแล้วก็คุ้มคุ้มค่าสำหรับการมา
อันนี้เขาเรียกว่าอีสานอีสานเหนือมันจะมีอีสานใต้อีสานกลางแต่เนี้ยอีสานเหนือ
อีสานเหนือเขาเขาพูดไงสำเนียงไง
เฮ็ดอย่างพระเจ้า
อีสานเจ้า
เมื่อกี้ก็ลืมถาม
อีสานใต้อะอีสานใต้
ไอ้สานใต้เฮ็ดยัง อะไรก็ไม่รู้ส่งอะไรมาเนี่ยไปแล้วเดี๋ยวเราเดินทางต่อไปที่เชียงคานจากตรงนี้ไปก็ประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงไหม
ประมาณนั้นครับประมาณสองชั่วโมงนิดๆแต่ว่าระหว่างทางเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศ
เออ เออ โอ้โหหน้าหนักเลยว่ะ เปิดฮีเก็บดิเปิดฮีเก็บ อุ่นมืออุ่นมือ ตอนนี้นะฮะเราอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็คือประมาณหกสิบโล ก็จะเข้าเชียงคานแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปกันยาวๆ ตอนนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย สายตาดูสายตาพี่โอดูสายตาพี่โอ กอง สายตาเขามองเขามอง ใช่ใช่ เนี่ยใกล้ถึงแล้วเนี่ยอีกอีกห้านาทีถึงแล้วเนี่ย
ก็มาเดินชมบรรยากาศ
โอ้
ของเชียงคานนะครับ
ใช่เหงาเหงาเลยเนี่ย คือทั้งขนมมีมีเราสองคนเลย
เอา
สมมุติว่าเนี่ยสมมุติเนี่ยมันมีซีนที่แบบว่าไฟแบบปุ๊บตุบตุบแบบดับดับติดติด
แล้วมึงจะอยู่ทำไมอ่ะ <laughs>
ให้พี่เล่าหน่อยว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้เหรอจริงๆวันนี้เราลุยฝนกันมาทั้งวันเลยเนาะ
ใช่ อ่า
เออจริงๆก็ ที่ที่เลยก็มีมรสุม
อืม
มรสุมเข้าอย่างที่ดูข่าวกันก็คือน้ำท่วม
ใช่
เออดังนั้นการเดินทางของเราก็คือค่อนข้างจะลำบากกับการลุยฝน แต่ก็คุ้มที่อย่างน้อยก็ได้ไปเห็นถนนลอยฟ้า แล้วก็ได้มาเยือนเชียงคานเนาะ
เออ
จริงๆเมื่อกี้ที่เราไปกินอาหารกันที่ร้านอาหารน่ะ
อืม
ก่อนเราออกมาเมื่อกี้เขาก็ขอบคุณเรานะขอบคุณเราใหญ่เลยว่าแบบเออที่เรามาเที่ยวเชียงคานแล้วก็ยังมาอุดหนุนเขา
ก็ถ้าเกิดใครที่ดูนะครับแล้วก็อยากจะมาเนี่ย
ด้วย
แนะนำเลยว่ามาวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับคือเขา
ตอนนี้ตอนนี้ก็เริ่มปลดล็อกล็อกดาวน์ให้เดินทางได้บ้างแล้ว
ใช่
ก็หนึ่งก็ต้องฉีดวัคซีน
ใช่ชักวัคซีนสองเข็ม
อ่าฉีดวัคซีนใครที่ยังฉีดไม่ครบก็จะต้องมีใบตรวจโควิดมา
ฉีดไม่ครบ ใช่ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ถึงจะสามารถอ่าเข้าพักได้
ใช่ นี่เราก็เดิน
เราก็เดินจนจะสุดถนนอยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะครับ
ก็มีแค่
ว่าเป็นยังไง
Yeah, I'm shining bright, got me feeling like I'm next up. Feeling like I'm Curry, how I'm ballin' on the West Road. If you told me back then, who I never would've guessed. Ay, on my way to that show, told them pipe down, I don't need no hoes. I've been out with my bros, even back then I knew I grow.